สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gift Happy by น้องอะตอมนะคะ วันนี้นะคะน้องอะตอมก็จะมาเป็นแม่ค้า1วันค่ะ เดี๋ยวเราพาไปทัวร์ร้านกันก่อนเลยนะคะ
มันก็เพลินดีแหละมาตอมดู ลุงมีขนมเบื้องมาฝาก
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเยลลี่บล็อกเพโมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นซาลาเปานะคะ ตรงนี้จะเป็นไอศครีมโมจิวานิลากับช็อกโกแลตค่ะ มีของตกแต่งสตรอเบอรี่ แล้วก็มีเยลลี่ดอกกุหลาบด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นช้อนค่ะ เขียนว่า spoon นะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นผลไม้ค่ะ ก็จะมีองุ่นสตรอเบอรี่ แล้วก็สับปะรดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกผักผลไม้ค่ะ อันนี้ก็จะมีแคนตาลูปแครอทมะเขือนะคะ แล้วก็มีบรอกโคลีค่ะ เลมอนค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนอาหารแบบอร่อยอร่อยนะคะ ก็อันนี้นำเสนอมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นครัวซองค่ะ แล้วก็มีพิซซ่านะคะ ครัวซองนี่น้องอะตอมวาดเองนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นโซนลูกชิ้นค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นอะไร แต่ว่าเห็นเป็นลูกพริกนะคะตอมก็เลยเรียกว่าพริกไทยเกลือนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นซอสมะเขือเทศค่ะ ก็จะมีข้าวโพด แล้วก็จะมีฮอทดอก มีหลายอย่างเลยค่ะ และตรงนี้นะคะจะเป็นโซนอาหารแบบทะเลนะคะ อันนี้จะเป็นที่จับนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไม่กล้าจับนะคะ ก็ใช้ตัวเนี้ยจับได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลานิลนะคะ กุ้งค่ะ และตรงนี้จะเป็นโซนทำอาหารของเราค่ะ ก็จะมีเป็นเตานะคะ แล้วก็จะมีเป็นกระทะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโซนข้างๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้ล้มค่ะ มาเลยค่ะ โซนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจานชามนะคะ ตรงนี้จะเป็นช้อนค่ะ ตรงนี้จะเป็นส้อมค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นมีด แล้วก็มีนี้ด้วยนะคะ จะเป็นแก้วค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกาน้ำชาค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีลูกปัดด้วยนะ นี่นะคะจะเห็นว่าจะเป็นลูกปัดเนาะ จะเป็นลูกปัดนะคะ เดี๋ยวถือมาให้ดูค่ะ จะเป็นลูกปัดแบบนี้นะคะ ไว้หล่นค่ะ ลูกปัดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปรับออเดอร์จากลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะคะ 15 นาทีผ่านไป ตูด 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 สวัสดีจ้ะหนู วันนี้นะจ๊ะ ท่านเนี่ยอยากจะสั่งอาหารร้านหนูนิดนึงจ้ะ มีอะไรเด็ดๆบ้างจ๊ะ ก็จะมีเป็นไอศครีม เป็นน้ำเชื่อมผลไม้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นครัวซอง มีพิซซ่า แล้วก็จะมีเป็นพวกลูกชิ้นค่ะ แล้วก็มีอาหารใต้ท้องทะเลค่ะ มีปลา มีกุ้งค่ะ อ้อ ท่านเนี่ยอยากได้เป็นครัวซองกับพิซซ่าจ้ะ จานละกี่บาทจ๊ะหนู อ๋อ จานละ 45 ค่ะ ท่านขอที่หนึ่งจ้ะ เดี๋ยวมารับนะจ๊ะ ค่ะ แต่ว่าร้านเรามีบริการส่งฟรีด้วยนะคะ โอเคจ้ะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ทุกคนคะ คุณลูกค้าโทรมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกัน มาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากพิซซ่าก่อนเลยนะคะ เราจะเอาพิซซ่ามาเลยค่ะ นำมาเลยค่ะ วางไว้เลยนะคะ แล้วก็นำน้องพิซซ่าลงไป แล้วก็ใส่เป็นมะเขือเทศนะคะ ซอสมะเขือเทศ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะสะบัดกระทะเลย เดี๋ยวนะทุกคน พิซซ่าตกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำพิซซ่าไปล้างก่อนนะคะ 10 นาทีผ่านไป เรานะคะได้ไปซื้อวัตถุดิบและทำพิซซ่าใหม่แล้วค่ะ เพราะว่าพิซซ่าชิ้นเก่านะคะ สกปรกมากเลยค่ะ ก็เลยไปซื้อนะคะ ก็เลยรอนานหน่อย เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ นำจานมาเลยนะคะ โอเคค่ะ และนี่คือจานของเรานะคะ ก็จะเป็นช้างนะคะ เขียนว่า elephant นะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้นะคะ เป็นจานค่ะ น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเรามาทำตรงนี้ดีกว่าค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ ว้าย พิซซ่าร้อนมากเลยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะก็วางจัดไปเลยค่ะ เป็นไงล่ะคะเพื่อนๆน่ากินไหมล่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเพิ่มของตกแต่งให้ค่ะ โซนนี้เลยของตกแต่ง เดี๋ยวเรานะคะจะเอาเป็นตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็นำมาประดับเลยค่ะ สตรอเบอรี่ข้างนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ น่ารักไหมล่ะเพื่อนๆ แล้วต่อไปนะคะ คุณลูกค้าสั่งเป็นครัวซองของเด็ดของร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะนำจานมาเลยค่ะ เป็นจานสีฟ้านะคะ เดี๋ยวเราเอาให้เพื่อนๆดูนะ เป็นแบบนี้นะคะ เขียนว่า Apple ค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ มาเลยค่ะ หยิบครัวซองเลย เดี๋ยวเราจะนำครัวซองไปอบใหม่ก่อนนะคะ อันนี้ใส่กระทะไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเดินไปอบค่ะ 10 นาทีผ่านไป เพื่อนๆคะครัวซองอบเสร็จแล้วค่ะ และนี่นะคะหน้าตาค่ะ เดี๋ยวเราจะจัดจานกันเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราโทรไปถามลูกค้ากันค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ารับเป็นโปรโมชั่นไหมคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ก็จะมีไอศครีมช็อกโกแลตชิพแล้วก็จะมีไอศครีมวานิลาค่ะ รับเป็นไอศครีมไหมคะ หรือว่าคุณลูกค้าอยากได้เป็นโปรโมชั่นคะ
โอ้ผมจะเอาเป็นไอศกรีมวานิลาครับ
ได้เลยค่ะ ตึ๊ดคุณลูกค้านะคะ รับเป็นไอศครีมวานิลาค่ะ นี่น่ารักมากเลย เอาไปจัดจานใส่ครัวซองเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาท็อปปิ้งกันก่อนนะคะ ท็อปปิ้งของเราจะเป็นเยลลี่เพโมค่ะ เอาสีนี้ นี่นะคะ ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ เผื่อคุณลูกค้ามือสกปรกนะคะ เราก็ต้องมีส้อมช้อนแล้วก็มีดให้คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแค่ส้อมช้อนนะคะ เพราะว่ามีดน่ะไม่เหมาะสำหรับการส่งนะคะ ไหนดูซิ เอาช้อน แล้วก็ส้อมนะคะ และนี่นะคะก็คือชุดอาหารของเราค่ะ มีครัวซอง ไอศครีมวานิลา แล้วก็มีเยลลี่เพโมนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพิซซ่าค่ะ สตรอเบอรี่ แล้วก็จะมีเป็นของตกแต่งน่ารักกินได้นะคะ แล้วก็จะมีช้อนกับส้อม แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะนำไปส่งคุณลูกค้าค่ะ มาดูหน้าตาอาหารกันเลยนะคะ น้องอะตอมขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย